สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จอร์เจีย
กระเป๋าขาดค่ะ จัดกระเป๋าในรถไปอีก ชีวิตต้องสู้
เราก็คือกลัวน้องหายตลอดทาง
กลัวการหายเวอร์ แล้วก็แล้วก็แล้ว ค่ะ
ก็คือเดินแบบ
เพื่อนก็สับขาเวอร์เหมือนกัน
เพื่อนสับขาไม่ไหว นี่น่ารักมาก คุณป้าล้างมาให้อย่างดีเลยนะ
น่ารักมาก
แช่เย็นแล้วก็มาหวานมากก็คือเป็นสตรอเบอรี่ที่คุณป้าปลูกเองนะคะ
หวานมาก
ปลูกข้างล่างนี่เลยเดี๋ยวเราชิม
สองทุ่มแล้วทุกคนดูท้องฟ้า
ท้องฟ้าก็คือยังสดใสเวอร์ เกินเหตุมาก เกินเรื่องเกินราว
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวจอร์เจียด้วยกันค่ะ เนื่องจากว่าเรานะคะไปหาข้อมูลมาแล้วว่าเราเนี่ยอยากจะไปเที่ยวจอร์เจียในช่วงที่บรรยากาศเป็นแบบในวิดีโอนี้ นั่นก็คือข้างหน้าเนี่ยมีความเขียวชอุ่มชุ่มชื้นอยู่แต่ว่าข้างหลังเนี่ยภูเขายังมีหิมะอยู่แบบนี้นะคะ เราก็เลยเลือกช่วงเวลาท่องเที่ยวเป็นต้นเดือนมิถุนายน โดยตัดเวลาเดินทางออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่ในจอร์เจียวันที่สองถึงสิบมิถุนายนนั่นเองค่ะ ครั้งนี้เราเดินทางโดยสายการบิน Turkish Airlines นะคะ ส่วนค่าตั๋วนะคะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเก้าจุดแปด ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ โดยจากสุวรรณภูมิมาตุรกีนะคะ ใช้เวลา สิบ ชั่วโมง สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเราจะแวะ transfer เครื่องที่ตุรกีนะคะ จากนั้นเดินทางจากตุรกีไปจอร์เจียใช้เวลา สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีค่ะ โดยการไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวกันแบบ roadtrip ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเช่ารถขับเองนั่นเองค่ะ โดยเรานะคะ มีเงื่อนไขว่ารถเนี่ยจะต้องสามารถนั่งได้ ห้า คนแบบสบายๆนะคะ แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าได้ทั้งหมด ห้า ใบด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกมาแล้วค่ะว่าจะต้องเป็นรถรุ่น Subaru Forester คันนี้นะคะ โดยเราจะเช่าทั้งหมด เก้า วันค่ะ อยู่ที่ สี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อวัน รวมทั้งหมด สามร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองค่ะ ส่วน contact รถเช่าเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทุกคนอย่าลืมแลกเงิน ยู เอส เตรียมไว้แลกเงินจอร์เจียกันด้วยนะคะ แล้วก็ตอนที่แลกนะคะ อย่าลืมเช็คกันดูให้ดีๆนะคะ ว่ามีรอยเปื้อนมีรอยขีดข่วนอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้ามีรอยพวกนี้เนี่ยบางที่เขาก็จะไม่ให้แลกเลยเด้อ อย่าลืมเช็คกันดีๆนะ
ทุกคน ดูดิ กำลังจะเดินทางอะไรเอ่ย กระเป๋าขาดค่ะ ไม่ใช่ขาดแค่ตรงนี้ค่ะ ตรงนู้นก็ขาดค่ะ ไอ้บ้าเอ้ย ก็เลยต้องอะไรเอ่ย เปลี่ยนแผนไปเองค่ะ
ตอนแรก ตอนแรกจะไปด้วยกัน
ตอนแรกจะไปด้วยกัน กับพี่พี่ แต่ไม่ได้ละจัดกระเป๋าในรถไปอีก
ไปหาที่บ้านไหมล่ะ
ไม่เอา มันเสียเวลา มันไปตรงนู้นแล้วอะก็ไปเลย แล้วอะไรเอ่ยต้องจัดกระเป๋าในรถทุกคนบ้าบอมาก ชีวิตต้องสู้
ภาพ ใดๆคือจัดของบนรถไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าเจ้าตัวเมารถ จัดกระเป๋าบนรถไปอีกเก๋เวอร์ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ
มื้อแรกบนเครื่องค่ะทุกคน อันนี้ปางสั่งเป็นปลานะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะ ส่วนอันนี้มันเป็นเหมือนน้ำพริกหนุ่ม แต่ว่าแบบจืดๆเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ปางแบบไม่ค่อยถูกจริตกับอันนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพี่ที่มาด้วยกันชอบมากเลยนะคะ อันนี้เป็นสลัดผักค่ะ แล้วก็เขาให้ขนมปังมาด้วยนะคะ อุ่นร้อนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น butter cake มั้ง ปังไม่ได้กินอะ แล้วก็มีแจมมาให้ด้วยนะคะ ส่วนน้ำเป็นน้ำแอปเปิลค่ะ กินเสร็จแล้วจ้า ไปนอนต่อกันดีกว่า นอนหลับไปแป๊บเดียวตื่นมากินอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ปางสั่งเป็น scramble egg นะคะ ก็จะได้เป็นไข่แล้วก็เป็นมันฝรั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ขนมปังมาหนึ่งก้อนเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ได้มารอบนี้กินกับผลไม้ที่เขาให้มาได้เลยนะคะ เป็นอันนี้นะ แล้วก็ได้เป็นแจมเหมือนเดิมค่ะ กินกับขนมปังได้ค่ะ มากินกันต่อจ้า พอลงมาจากเครื่องก็ต้องรีบมา transfer เครื่องค่ะทุกคน เพราะว่าเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว หลักการของเรานะคะก็คือตามป้ายสีฟ้าที่มีคำว่า transfer ไป แล้วเราก็จะถึงที่หมายเองจ้า
คน
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ อะไรนะ
สนามบินอิสตันบูล
สนามบินอิสตันบูลใช่ค่ะ
ก็คือ ตอนนี้กำลังเดินไป เมื่อกี้
เมื่อกี้เรื่องรีบมากเพราะว่า
เหนื่อยมาก ตามคลิปเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงให้ดู
transfer เครื่องใช่ไหม
อืม
แล้วเรามีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็สับขาเวอร์
ใช่
ตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วอยู่ใน
ตอนเนี้ย
gate แล้ว
ดูไฟแล้ว ในในตั๋วมันไม่มี gate บอกก็เลยต้องมาดูใน
ใช่ต้องมาดูในตาราง
ในบอร์ดอ่ะ
เออ
อ่า ตอนนี้รู้แล้วว่าอยู่
ไหน
gate F ใช่ปะ
F F หก
กำลังเดินไป
เออ มาเดินไป
นะทุกคน บ๊ายบาย
ทุกคนดูสนามบินก่อน
สนามบินอะ
กับเหมือนเดิม
นี่อันนี้ gate E แล้ว ก็คือเหนื่อยมากเดินเดินแบบใหม่แบบสับ
ใช่
เหนื่อยมาก สนามบินอิสตันบูลก็ แต่เราต้องรีบเดินแล้วเพื่อนเราไปแล้ว
แต่เพื่อนไปไหนแล้วก่อน
น้องจับเราไว้ น้องจับเราไว้ เราก็คือกลัวน้องหายตลอดทาง
กลัวการหายเวอร์ แล้วก็แล้วแล้ว แค่
ก็คือเดินแบบ
เพื่อนก็สับขาเวอร์เหมือนกัน
เพื่อนสับขาไม่ไหว ถึงแล้ว gate F
ฮะ
อ๋อยัง gate F ตรงไป
ไหนอะ E อยู่เลยไหมเมื่อกี้ดี
ถึงแล้วจ้า พอถึงแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือรับรถนั่นเองค่ะทุกคน พอเรารับรถแล้วนะคะ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือถ่ายรูปร่องรอยทั้งหมดที่มีนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่ารอยเนี้ยนะคะ มันมีมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะรับรถแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการเขียนสัญญากันค่ะทุกคน ตอนเขียนนะคะ ก็เช็ควันที่กันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าปางเนี่ยพลาดมาแล้วนะคะ มัวแต่ตื่นเต้นนะคะ เขียนวันที่ผิดไปหนึ่งวันนะคะ ก็เลยต้องเสียเงินเพิ่มไปหนึ่งวันค่ะ ทุกคนเช็คกันดีๆนะ ส่วนซิมเน็ตนะคะ เราใช้เป็นของ Maxi ค่ะ ทุกคนมีสัญญาณทุกที่ที่ไปจริงๆค่ะ เลิศมาก ส่วนการแปลเอกสารนะคะ ปังแปลพวกใบขับขี่สากลเอาไว้เฉยๆนะคะ เพื่อความสบายใจ แต่ว่าทางทริปก็คือไม่ได้ใช้เลยนะคะ ก็แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนละกันเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากแปลเอกสารนะคะ ก็ตามหาสัญลักษณ์แบบในรูปนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปสอบถามเองได้เลยค่ะ
มื้อแรกนะคะ ในจอร์เจีย อะไรเอ่ย เค เอฟ ซี จ้า เค เอฟ ซี
ทุกคนถึงโรงแรมแล้วเด้อ
ใช่โรงแรมแรกของเรานะคะ จะบอกว่าวิวสวยมาก เดี๋ยวเรากลับกล้องให้ดู นี่อยู่ติดแม่น้ำ
แต่น้ำไหลแรงเวอร์ทุกคน
น้ำมันไหลแรงแบบแรงมาก แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อนห้องข้างๆนะคะ ก็คือที่มาทริปเดียวกับเรา
เขาปลูกองุ่นกับสตรอเบอรี่ด้วย
เนี่ยเขาปลูกองุ่นแล้วเขาก็ปลูกสตรอเบอรี่ เขาเอาสตรอเบอรี่มาให้เรากินด้วย คุณป้าเจ้าของน่ารักมาก
ห้องน่ารักมาก
อะไรอยู่ น่ารักมาก เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง เดี๋ยวไปดูห้องแรกก่อน อันนี้ห้องห้องเรา เนี่ยบ้านเขาก็จะเป็นบ้านแบบ บ้านคุณป้าน่ารักมากเลยอ่ะ มีมีประมาณสี่ห้าห้อง นี่นี่เป็นห้องของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดู ก็จะมีเตียงนอนสองเตียงเนาะ แล้วก็มีแอร์ มีทีวีนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำในตัวนะคะ
มีตู้เย็นให้ด้วยนะ
แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย ก็เป็นห้องแบบขนาดกลางๆน่ารัก เดี๋ยวจะพาไปดูห้องของเพื่อนนะ
ห้องน้ำอะ
ห้องน้ำถ่ายแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายข้างใน อันนี้บ้านคุณป้าก็จะเป็นบ้านแบบน่ารักน่ารักอ่ะ เนี่ยมีม้านั่งตรงนี้ด้วย อยู่ติดเนี่ยมองวิวแม่น้ำข้างนอก
ก็นั่งมองวิวไปค่ะ
เออชิลเวอร์แสงกำลังสวยเลยตอนเนี้ย ตอนนี้ที่นี่ประมาณ หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าแดดก็ยังออกอยู่ อันนี้เป็นห้องของเพื่อนนะ นี่นอนกันสามคน ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้แบบแบบสามเตียงนะคะ สามเตียง ห้องเพื่อนจะเห็นวิวนี่ข้างนอกด้วย นี่ น่ารักมาก
ยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวจะ
นี่
ออกไปหา
เดี๋ยวเราจะให้ดูสตรอเบอรี่ที่คุณป้าเอามาให้ นี่น่ารักมาก คุณป้าล้างมาให้อย่างดีเลยนะ
ป้าล้างมาให้ด้วยหวานมาก
แช่เย็นแล้วก็มาหวานมาก ก็คือเป็นสตรอเบอรี่ที่คุณป้าปลูกเองนะคะ ปลูกข้างล่างนี่เลย เดี๋ยวเราชิม
หวานเจี๊ยบ
อ่าเนี่ย ก็ลูกแบบน่ารักน่ารักปุ๊กปิ๊ก อร่อยมากหวานมาก โอเค เดี๋ยวเราอาบน้ำกันก่อน ใช่ไหมมะ
ใช่
อืม
เขาดูสภาพ วิ่งทั้งวัน
อาบน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ค่อยไปถ่ายให้ทุกคนดูในเมืองนะคะ อ้าว รีวิวค่ะ ตอนนี้ขณะนี้เวลา
รีวิวสองทุ่มแล้วทุกคนดูท้องฟ้า
ท้องฟ้าก็คือยังสดใสเวอร์ ว้าว เดี๋ยวพาไปดูน้ำ น้ำก็คือถ้าตกไปก็ไม่ต้องสืบค่ะทุกคน มันแรงมาก มันไหลแรงแบบเนี่ย
แกดูแกดูความแรงของน้ำ
โอ้ยน่ากลัวมาก
แต่ท้องฟ้าคือแบบสว่างเจิดจ้ามากสองทุ่มแล้ว
นี่อันนี้ที่พักเรา ชื่อเป็นภาษาจอร์เจียน่ารักมาก มันเป็นแบบว่าเหมือน
เหมือนเป็นโฮมสเตย์อะไรอย่าง
เหมือนโฮมสเตย์อะไรสักอย่าง อันนี้ดอกไม้หน้าที่พัก
ดูดอกไม้ดิ
นี่คือดอกไม้ข้างทาง น่ารักตะปุงตะปีเวอร์ มามา
ฮะ
รีวิวซิเป็นไงบ้างอากาศ
รีวิวอากาศดีมาก น่าจะประมาณยี่สิบหน่อย
มันอากาศดีมากอะทุกคน มันดีแบบ
ๆท้องฟ้าก็ดี
ท้องฟ้าก็ดี
สะพานนี้ก็มีชื่อว่า White Bridge นั่นเองค่ะเพื่อนๆ เป็นสะพานที่อยู่ใจกลางเมืองกุไทสิเลยทีเดียวนะคะ เป็นสะพานที่พาดผ่านแม่น้ำริโอนีที่อยู่หน้าโรงแรมเราเมื่อกี้นี้ที่น้ำไหลแรงๆเมื่อกี้นี้ค่ะทุกคน สะพานนี้นะคะก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ค่ะ ค่อนข้างเก่าแก่เลยทีเดียวเนาะ ใครมาก็มาถ่ายรูปที่นี่กันได้นะคะ
ข้ามทางม้าลาย
เลยเหรอ
แต่เลยตอนนี้ไม่ได้รถจะชน
อุ้ยไปแล้ว
อ๋อโอเค อุ้ย ไปด้วยไปด้วย ทุกคนมันต้องรอข้ามถนนนะทุกคน
อ๋อทุกคนต้องหยุดให้คนข้ามไง
แล้วทุกคนต้องข้ามข้ามทางม้าลายเท่านั้นนะถ้าไม่ข้ามทาง
เมืองไทยก็คือตายนะถ้าวิ่งอย่างเงี้ย
เมืองไทยก็คือ
ทางม้าลายก็คือ
เมืองไทยคือขิดนะ
ตุยแล้วอย่างเงี้ย
ฉันเหมือนอยู่แบบ
อุ้ยตรงนี้สวยมาก
สวยมาก อุ๊ยมุมนี้ต้องถ่ายแล้วแหละ
อันนี้คือแบงค์เหรอ
อันนี้คือที่ไหนมามา
ฉันไม่รู้
น้ำพุสักที่
มันคือน้ำพุอ่ะแต่ไม่รู้น้ำพุอะไร
มันคือร้านน้ำพุมันชื่ออะไรวะกออะไรก็โกโค
ตรงนี้สวยมากเลยถ่ายปะ ลองปะ ถ้าลองจะถ่ายให้ แต่คนเนี้ยเขาต้องบอกไปก่อนอ่ะนะนะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบตัวให้ดูนะ บรรยายด้วยบรรยายด้วย
ยองทุกคนดู น้ำพุ
และนี่ก็คือชื่อน้ำพุที่อยู่ด้านหลังพวกเรานั่นเองค่ะทุกคน โดยน้ำพุนี้นะคะก็จะตั้งอยู่ใจกลางเมืองกูไทสิเลยค่ะทุกคน โดยจะเป็นการตกแต่งรูปปั้นสัตว์ชนิดต่างๆนะคะ โดยจะมีการจำลองมาจากเครื่องประดับโบราณ สามสิบ ชิ้น ที่จะแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ของเมืองกูไทสินั่นเองค่ะ โดยจะแสดงให้เห็นว่าเมืองกูไทสิเนี่ยเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็แสดงให้เห็นว่าคนในยุคโบราณเนี่ยนะคะ มีความสามารถในการจัดทำเครื่องประดับที่สวยงามแล้วก็ปราณีต จนเขาเนี่ยอยากจะเอามาโชว์ไว้กลางเมืองให้พวกเราได้เห็นกันนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าใครมากูไทสิก็มาชมความอลังการของน้ำพุกันได้นะคะ
แบบตึกเขาอะไรใดๆอ่ะเออ
ยุโรปสุดๆโอ
ทุกคนถ้าจะมาก็แต่งตัวแบบดูหนาวๆเด้อ
้ เออต้องแต่งตัวดูหนาวๆก็คือได้เลย
ก็จะแบบ ยุโรปเวอร์ อันนี้ก็คือแบบ ชิล แต่ไปหาข้าวกินกัน
ตอนเย็นเรามาฝากท้องกับร้านนี้กันค่ะ ชื่อว่าร้านไทโคค่ะทุกคน เดินมาสุ่มๆเห็นคนเยอะก็เลยเข้ามาลองกินดูปรากฏอร่อยมากทุกคนราคาจะประมาณนี้นะคะ ส่วนน้องนะคะจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่ เส้นเขาทำเองด้วยนะคะทุกคน อร่อยมากแซ่บมาก ใครมามาลองกันได้นะคะ แวะถ่ายรูปกันที่มหาวิหารบากราติค่ะทุกคน มหาวิหารบากราตินะคะ เป็นโบสถ์ยุคกลางที่ตั้งอยู่ในกูไตซีรัฐจอร์เจีย สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด โดยคิงบากราตที่ สาม และได้รับการตั้งชื่อตามชื่อกษัตริย์องค์นี้นั่นเองค่ะ โดยอาสนวิหารนะคะ ถือเป็นตัวอย่างที่สำคัญของสถาปัตยกรรมจอร์เจียในยุคกลาง และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโกอีกด้วยค่ะ วันนั้นนะคะก็คือเสียดายมากไม่ทันได้ถ่ายวิดีโอค่ะทุกคนเพราะว่าฝนตกหนักมาก เลยเก็บภาพมาให้ได้ประมาณนี้นะคะ ใครมากุไตซีก็อย่าลืมมาชมความงามของมหาวิหารแห่งนี้กันนะคะ
ทุกคนเรามาแวะมินิมาร์ท
แล้ว
แล้วเพื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องซื้ออะไรกิน เราก็เลยกินมาม่า
<laughs> เป็นไงคะ
มันเหมือน อืมมาม่าหมูสับเลยอะ
อืม
จืด
ก็คือตอนนี้อยู่ในมินิมาร์ทนะคะ ก็คือมาแวะพัก อันนี้คือเป็น day two เนาะ
ๆไม่ถูก
อ่า ก็คือเรากำลังจะไปที่เมสเตีย
ใช่
แล้วก็เลยแวะเข้าห้องน้ำระหว่างทาง พอเข้าห้องน้ำระหว่างทาง เขาแบบนานๆมันจะมีป้ายอะทุกคน คือเขาไม่มีห้องน้ำให้เข้าฟรีนะ
ใช่ กินไม่หมดเหรอ
ไม่เค็มนะ
เกลือแร่อะ
ใช่ <laughs> นั่นแหละกำลังก็เลยมาพักที่แวะพักรถด้วย แวะเข้าห้องน้ำด้วย แวะปั๊ม แล้วเพื่อนร่วมทริปเขาก็เห็นมาม่า ก็เลยอ่ะกินไปเลยละกัน
กินซะเลยใช่เพราะไม่รู้จะถึงนู่นกี่โมง
แต่ประเด็นคือ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องสื่อสารกันไม่เข้าใจว่าจะเอาน้ำร้อนตรงไหน เขาก็บอกว่า
ใช่
ให้รอเขา
อีกคนนึงอ่ะบอกว่าให้ไปกดที่ตรงที่ตรงกาแฟอ่ะ
ใช่ ใช
แต่ตร่งนั้นอะมันเสียตังค์แต่ว่าเหมือนอีกคนนึงอ่ะเขาคุยกับเพื่อนเราไว้ว่าเขาจะไปต้มน้ำมาให้แต่ว่าเราไม่รู้ไง
ใช่ ใช่
อืม เราก็เลยให้เขาสอนกดน้ำมาก่อน เราก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ตรงกดน้ำที่เขาสอนนะมันเสียตังค์ด้วย
เสียตังค์ตั้งสามลาลีเนาะ
อืม
ก็ประมาณแบบสี่สิบบาท
สี่สิบกว่าบาทแค่น้ำร้อนเปล่าๆอ่ะเธอ
แค่น้ำร้อน น้ำร้อนเปล่าๆซึ่งฉันก็เออไม่เป็นไรก็กดไปแล้วติดไปแล้วแล้วพอเรากำลังติดกดเงินที่ตู้กดน้ำที่ตู้ใช่ปะ
ฉันงงมาก อืมแล้วคนนี้ก็ถือกากาน้ำออกมา
พนักงานอีกคนเขาก็เดินถือน้ำร้อนมาให้เว้ย
แล้วเราก็ อ้าว น้ำร้อนก็มีให้นี่
เออแต่ว่าเขาก็ใจดีเหมือนคนคนที่เขามากดมาให้เขาใจดีอ่ะเขาก็เลยแบบไปต้มให้คือคนที่น่ารักก็คือน่ารักเหมือนคุณป้า
อืมคนใจดีก็ใจดีใจดี
น้องก็คืออยู่เต็มถนนเลยนะ ฮัลโหลน้อง เฮ้ยฮัลโหลมา ระหว่างทางก็จะเจอมานะคะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ มาน่ารักจัง
วิวมันจึ้งมากทุกคน ว้าว นี่คือวิวจากห้องเรานะคะ
วิวจากห้องเรา
โอ้สวยมาก เกินเหตุมาก เกินเรื่องเกินราว
ทุกคนเราได้อันนี้มา แล้วเราก็คิดว่าอันนี้เด้อกินจิ้มกับอันนี้ ความจริงไม่ใช่ค่ะ มันคือเกี๊ยวซ่าที่เราสั่งไปค่ะ แล้วเราคิดว่ามันเป็นเกี๊ยวซ่าทอดค่ะ ไม่ใช่ค่ะ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ค่ะ งง
แล้วคือทุกคนอ่ะก็คือกิน
กินอันนี้จิ้มกับอันนี้
อันนี้ จิ้มกับอันนี้มาโดยตลอด
ใช่
จนเราควานหาเกี๊ยวเจอ
แล้วควานหาแล้วก็อ๋อเราได้ครบแล้ว <laughs> และคือเกี๊ยวซ่าของเรา ทุกคนวิวตรงนี้
สวยมาก
ลองดู สวยมาก มันจึ้งทุกคน
วิวสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี
ไม่รู้ ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้ทุกคนแบบ
้ นี่ ให้เห็นเหมือนที่ตาเราเห็นเนาะ
ใช่
มันสวยแบบ
ของจริงมันสวยมากทุกคน
สวยมากจริงๆ สวยจน
พอข้างหน้ามันเป็นสีเขียวใช่ไหม แล้วข้างหลังมันจะเป็นแบบ
เออ
เป็นหิมะที่แบบมีลวดลาย
สวยมาก
สวยมากค่ะ ตอนนี้ฉันก็หนาว
หนาวไหม
หนาว แต่ว่ามันอุณหภูมิแบบยี่สิบเอ็ดเองนะแต่มันหนาวแล้วอะ
ไป เดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน เดี๋ยวพาเดินไปข้างล่าง
แล้วคือมันมีสองฝั่งเลยนะ ฝั่งเนี้ยก็เป็นทิวนั้น ฝั่งนั้นก็เป็นทิว
อันนี้คือเป็นทิวนี้สวยมากเนี่ย
จึ้งเกิน จึ้งเกิน
แล้วก็ถ้าเป็นฝั่งนี้เราจะให้พาไปดู
โอ้ย
นี่ทิวนู้นสวยมาก อ่ะ ลงไปพาเดินลงไปดูข้างล่างสิ
อืมงงเวอร์ อุ้ย อุ้ยเพื่อนเดินไปยังไงก่อนถามจริง
มาน้องมา ลงไปยังไงอ่ะ
อ่ะ หนาวอ่ะ
น้องมา
เราจะลงไปเหรอ
ลง
โอเค
มาถึงนี่แล้วใส่
งั้นขอเก็บโทรศัพท์ไป ส่งด้วย ดีนะเปลี่ยนรองเท้ามาแล้วอะ ไม่หก จะมีแล้วนะ
นี่วิวข้างล่างจะเป็นลำธารมันเป็นลำธารยังไงวะ
มันเป็นลำธารมาจากไหนวะ อุ้ยมันมันใสอยู่นะ
อุ้ยน้ำใส
ใสอยู่นะ
ไป เดินให้ถึงมะมาถึงนี่แล้ว
ใช่
พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ลงมา
ทุกคนเราอยู่ที่โรงแรมนะคะ กลับมาที่โรงแรมแล้วแล้วก็
มานั่ง
วิวตอนนี้คือจึ้งเหมือนกันคนลองด
ไหนดู
ู
สวยมาก ขับข้างๆโรงแรมเราก็จะเป็นแบบบาร์นะคะ แล้วก็ข้างล่างโรงแรมเราก็เป็นบาร์เหมือนกันเห็นไกลๆตรงนู้นไหมเห็นตรงนู้นอ่ะคือภูเขา ตรงนี้เป็นภูเขายังเป็นข้างบนยังเป็นหิมะอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เป็นไงคะคุณพิมพ์
ฟินเวอร์ทุกคน
วันนี้เราไปไหนมาบ้างอ่ะ เออเหมือนไม่ได้ไปไหนนะไปถ่ายรูปตรงลำธารเมื่อกี้คือสวย
ใช่อุ้ยตรงเราทานเมื่อกี้สวยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายซ่อม
ก็ออกจากโรงแรมของเมื่อวานโรงแรมคุณป้ามา
ใช่
ก็ขับรถมาเรื่อยขับรถไกลมากขับรถประมาณแบบห้าชั่วโมง
ใช่
แล้วถนนคือแบบ
แล้วทางก็คือแบบ ทั้งทางทั้งทางจริงๆแบบไม่มีถนนปกติเลย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงเดี๋ยวเอาลงให้ดู เท่าที่ถ่ายได้เพราะว่า แล้วมันถนนมันก็ขรุขระด้วยเนาะ
ใช่ แล้วแบบเมารถนิดหน่อย แต่ว่ากินยาแก้เมารถไปแล้วก็สั่งจิตใต้สำนึกตัวเองว่าไม่เมาไม่เมาไม่เมา แล้วก็แบบแอบหลับบ้างอะไรบ้าง เออก็ดีขึ้นนิดนึง
เออ
แต่ทางแบบ
แต่
โห ถ้าคนขับรถไม่แข็งอะ ก็คือให้จ้างคนขับเถอะ
อืมจริงๆ
เพราะว่าแบบทางมันแบบ มันไปยากมากทุกคน เพราะมันแบบ <coughs> มันไต่เขาแบบชิดมากเลยอะแล้วมันเป็นเลนขวาใช่ปะแล้วเหวมันจะอยู่ทางขวาขามาก็คือแบบ น่ากลัวอยู่ ก็คือถ้าสมมติว่าจะมานะ ให้แบบจ้างคนขับดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ถ้าขับรถแข่งก็มาได้ค่ะค่อยๆไต่มาได้
แต่เขาขับกันไวมากนะขนาดบนเขา
ใช่รถในบนเขาคือปิ้วแซงกันเวอร์
แต่วิวระหว่างทางคือสวยมากอะแบบ
วิวเหรอคะคือจึ้งคือแบบคิดว่าวิวตรงนั้นสวยแล้วอะพอมาถึงที่จริงคือสวยกว่านั้นอีก
เนี่ยทุกคนสวยมากคือไม่รู้จะถ่ายยังไงให้เห็นเหมือนที่ตาเราเห็นอะ
ใช่ที่ตาเห็นคือสวยมาก
มันสวยมาก
ทุกคนต้องมาดูเองอะจริงๆ
ใช่ ที่เนี่ยเสียอย่างหนึ่งคือไม่มีลิฟต์นะคะ
ไม่มีลิฟต์ทุกคน
ไปพักมาสองที่แล้วคือต้องขนกระเป๋าขึ้น
ถ้าจะเอากระเป๋ามานะ ไม่ต้องเอามาเยอะ เอาชุดที่แบบสวยๆเลิศๆอะแล้วก็แบบไม่ต้องแบบหนามากอะ
เออ
ให้มันไม่หนักมาก อันนี้ก็คือแบกขึ้นมากล้ามขึ้นเลย ไม่ไหว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายตอนลงบันไดให้ดูก็ได้ ถ้าสมมติว่าสามารถถ่ายได้นะ
อุ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลยอะ
ยังไงเอ่ย
เมื่อกี้ไปเดิน
เมื่อกี้มัวแต่เหนื่อย เมื่อกี้ไปเดินขึ้นเขามาแบบ เพื่อนบอกว่าซ้อมซ้อมขึ้น Fifth Season โอ้โห
ให้น้องเขาดื่มด่ำธรรมชาติไปก่อน
เราจะไปดื่มด่ำธรรมชาติแล้วเข้าห้องดีกว่าทุกคนหนาวแล้ว
และ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ day day day
พรุ่งนี้จะ พยายามถ่ายวิดีโอให้เยอะที่สุดเท่าที่จะนึกออก
โอเค โอเคเจอกันบ๊ายบายฝันดีค่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือวิวจากเตียงเรานะคะ ก็คือเห็นภูเขาเลย ของจริงคือมันเห็นชัดมากค่ะทุกคน แต่ในกล้องมันแบบเห็นแค่นี้ ก็คือมองไปนอกหน้าต่าง นอกประตูระเบียงนะคะ ก็คือเห็นเป็น ภูเขาหิมะอย่างนี้เลย เสียงเราไปไหน <laughs> เสียงเราไม่มี โอเค สวยมาก เมสเตียเช้านี้นะคะ ฝนตก อากาศเย็นๆนะคะ เย็นเลยแหละ หนาวเลย ตอนนี้ที่นี่เวลา ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ มีหมอกหมอกเบาๆตรงนู้น อากาศดีมาก เราอยู่ชั้นสอง ดูกระเป๋า มันต้องลงบันได ไปค่ะ
แล้วคุณเจ๊จะถือกล้องได้เหรอ
ได้ได้ได้น้องก็ลงไปก่อนไง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ